PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็สร้างสิ่งมีชีวิตในระดับโมเลกุลกันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับพื้นฐานวิศวกรรมชีวภาพ แล้วก็การประกอบ DNA เนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายก็คือมาดูกันว่า นักวิทยาศาสตร์เขาเรียนรู้ที่จะเขียนรหัสพันธุกรรมขึ้นมาใหม่ได้ยังไง แล้วเรื่องนี้มันแบบน่าทึ่งแล้วก็สำคัญยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ คือมันเป็นการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างหลักการทางวิศวกรรม กับความเข้าใจเรื่องชีววิทยา ระบบของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้มันกำลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมที่เรียกว่าเทคโนโลยีชีวภาพ หรือไบโอเทค
ไบโอเทคที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ให้เติบโตเร็วมาก บทบาทก็มีเยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่พัฒนายาวัคซีนใหม่ๆ ไปจนถึงการสร้างเอนไซม์ที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อย่างเช่น อุตสาหกรรมอาหาร สิ่งทอ หรือแม้กระทั่งเชื้อเพลิงชีวภาพครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย มันต้องอาศัยกระบวนการผลิตที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ต้องได้มาตรฐานด้วย อย่างเช่นมาตรฐาน GMP ที่เราคุ้นเคยกัน
GMP Good Manufacturing Practice ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ เพื่อให้มั่นใจเรื่องคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วยครับ
ฟังดูแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่คือศักยภาพสูงจริงๆนะคะ แล้วถ้าพูดถึงหัวใจของการทำงานในระดับจิ๋วๆแบบนี้ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องDNA RNA แล้วก็โปรตีนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
พอจะอธิบายภาพรวมง่ายๆ ให้เราเห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า แต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้าง
ได้เลยครับ คือคิดง่ายๆนะครับ DNA เนี่ยเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวเลย
พิมพ์เขียว
ใช่ครับ เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตไว้ ส่วน RNA เนี่ยทำหน้าที่เหมือนผู้ส่งสารครับ
ผู้ส่งสาร
ครับ คือคัดลอกข้อมูลจากพิมพ์เขียว DNA นั่นแหละ แล้วก็ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของเซลล์ และสุดท้ายโปรตีนก็คือผู้ปฏิบัติงานตัวจริง
อ๋อ คนทำงาน
ใช่ครับ สร้างขึ้นตามคำสั่งจาก RNA ทำหน้าที่หลากหลายมาก ตั้งแต่เร่งปฏิกิริยาเคมี ที่เราเรียกว่าเอนไซม์เป็นโครงสร้างของเซลล์ หรือว่าขนส่งสารต่างๆ กระบวนการทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เซลล์อ่านข้อมูลจาก DNA ไปสร้างเป็น RNA แล้วก็นำไปสู่การสร้างโปรตีนเนี่ย เราเรียกว่าการแสดงออกของยีน หรือ gene expression
Gene expression เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนมีพิมพ์เขียว มีคนส่งสาร แล้วก็มีคนทำงานจริงตามแบบนั้นเลย ทีนี้พอเราเข้าใจพื้นฐานแล้วเนี่ย การที่เราจะเข้าไปแก้ไข หรือสร้างอะไรใหม่ๆ ในระดับ DNA เราก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ เรามีเครื่องมือที่อาจจะเปรียบเทียบได้เหมือนกรรไกรโมเลกุล
กรรไกรโมเลกุล
ครับ เรียกว่าเอนไซม์ตัดจำเพาะหรือ restriction enzymes ซึ่งมันจะทำหน้าที่ตัดสาย DNA ณตำแหน่งที่มีลำดับเบสเฉพาะเจาะจงมาก ๆ เลยครับ
อ๋อ คือตัดได้ตรงจุดเป๊ะ
ใช่ครับ แล้วพอตัดแล้วเนี่ยเราก็มีกาวโมเลกุลด้วย
ๆ มีกาวด้วย
ครับ หรือ DNA ligase ที่จะช่วยเชื่อมต่อชิ้นส่วน DNA ที่เราต้องการเข้าด้วยกัน
อ๋อ มีทั้งกรรไกรไว้ตัด แล้วก็มีกาวไว้เชื่อม
ประมาณนั้นเลยครับ
พอมีเครื่องมือแบบนี้แล้ว ก็ทำให้เราสามารถประกอบ DNA ขึ้นมาใหม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเราทำไปเพื่ออะไรเหรอคะ การประกอบ DNA เนี่ย
เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการสร้างโมเลกุล DNA ที่มีคุณสมบัติแบบใหม่ๆ ขึ้นมา หรือว่าเป็นคุณสมบัติที่อาจจะไม่มีอยู่ตามธรรมชาติ
อ๋อ สร้างสิ่งใหม่
ใช่ครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ การนำยีนที่สร้างอินซูลินของมนุษย์เนี่ยไปใส่ใน DNA พาหะหรือพลาสมิดแล้วก็ส่งมันเข้าไปในเซลล์แบคทีเรีย
ค่ะ
เพื่อให้แบคทีเรียเนี่ยผลิตอินซูลินให้เรา
โอ้ ที่ใช้รักษาเบาหวาน
ใช่ครับ อันนี้เป็นการปฏิวัติการรักษาโรคเบาหวานเลยทีเดียว หรืออาจจะเป็นการสร้างยีนสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อให้ได้คุณสมบัติบางอย่างที่เราต้องการ หรือแม้กระทั่งสร้างวงจรการทำงานทางชีวภาพ ที่ซับซ้อนขึ้นในเซลล์ ให้มันทำงานตามที่เราออกแบบไว้
โห ฟังดูเหมือนเรากำลังเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แต่ว่าเป็นการเขียนโค้ดให้สิ่งมีชีวิตแทนง่ายเหมือนแค่ตัดแปะด้วยกรรไกรกับกาวใช่ไหมคะ มีความท้าทายอะไรบ้างคะในการประกอบ DNA แบบดั้งเดิมแบบนี้
ถูกต้องครับ คือถึงแม้หลักการจะฟังดูตรงไปตรงมานะ แต่การใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะกับกาวไลเกสแบบดั้งเดิมเนี่ย ก็มีข้อจำกัดอยู่เยอะเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือตำแหน่งตัดของเอนไซม์เนี่ย มันค่อนข้างตายตัว
ค่ะ
บางทีมันอาจจะไปตัดกลางยีนที่เราสนใจพอดีเลยก็ได้ ซึ่งก็จะทำให้ยีนนั้นใช้ไม่ได้ หรือถ้าเราจะต่อ DNA หลาย ๆ ชิ้นเข้าด้วยกันเนี่ย การจะหาชุดเอนไซม์ที่ตัดในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนกัน ไม่ไปตัดโดนส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการเนี่ย ก็ซับซ้อนมากครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมคะ
มีครับ เรื่องทิศทางการต่อก็สำคัญเหมือนกัน
ทิศทาง
ใช่ครับ บางทีชิ้นส่วน DNA มันอาจจะต่อกลับหัวกลับหางได้ ถ้าปลายที่ตัดมันไม่เอื้ออำนวย แล้วยิ่งพยายามต่อหลาย ๆ ชิ้นพร้อมกันเนี่ยประสิทธิภาพมันก็จะยิ่งต่ำลง โอกาสผิดพลาดก็สูงขึ้น แถมยังต้องการ DNA เริ่มต้นที่แบบบริสุทธิ์มาก ๆ ด้วย
โอ้ ต้องบริสุทธิ์มาก
ครับทำให้การสร้างโครงสร้าง DNA ที่ซับซ้อนมาก ๆ หรือการผลิตในระดับอุตสาหกรรมด้วยวิธีนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแม้เราจะมีเครื่องมือพื้นฐานในการตัดต่อ DNA แล้ว แต่พอจะสร้างสิ่งที่ซับซ้อนขึ้น หรือว่าจะทำในปริมาณมากๆ ก็ยังมีอุปสรรคอยู่ สรุปแล้วการผสมผสานความรู้ทางวิศวกรรมเข้ากับชีววิทยาโมเลกุลนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ แต่การประกอบ DNA แบบดั้งเดิม ก็ยังมีข้อจำกัดที่รอการพัฒนาต่อไป
ใช่ครับ มันเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนะครับ ที่เราพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ที่จะควบคุมภาษาของชีวิตให้ได้ดียิ่งขึ้น
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะคะ ในเมื่อเทคนิคการประกอบ DNA แบบเดิมๆ เนี่ยยังมีความท้าทายอยู่ ลองจินตนาการดูนะคะว่าเทคโนโลยี หรือว่าวิธีการประกอบ DNA แบบใหม่ ๆ ที่กำลังพัฒนาขึ้นเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องตำแหน่งตัด เรื่องความแม่นยำในการต่อหลาย ๆ ชิ้น หรือว่าเรื่องประสิทธิภาพได้ยังไงบ้าง แล้วถ้าเราก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านี้ไปได้นะคะ มันจะเปิดประตูไปสู่นวัตกรรมทางชีวภาพแบบไหน ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้เลยก็ได้ค่ะ